มากินก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคนวันนี้พี่ไฮายเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแม่สุนนะฮะ
ไม่ได้ทำนะ
ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ
สั่งมา
สั่งมามันก็อาจจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เด้อ
อ่า เออเนอะเป็นไงบ้างเจ๊รสชาติร้านนี้ วันนั้น สั่งไหม
อร่อยแต่ที่ใส่เครื่องปรุงไปทั้งหมดสามเซต
โอ้โห
ขอพริกเพิ่มอ่ะหนูว่าเผ็ดแล้วนะ
พริกเพิ่ม3เซตเลย
ของเขาเขาต้องกินจี๊ดจ๊าดเดี๋ยวลองชิมนะ
ยังไม่พอยังไม่พอ อันนี้กินต้มยำ
แล้วนี่กินสองถ้วย
อืม
เหรอ
อืมสองถ้วย งกนะ
อืม
อืมเนี่ยนี่ก็อร่อยเนี่ย
นี่เครื่องปรุงเหรอ
อืมไม่ปรุงนะ
เอาเปล่าใบโหระพา
ได้นะอืมมันไม่ค่อยร้อนแล้วเนาะ
มันไม่ร้อนอ่ะ
ร้านนี้เป็นที่เพิ่งยำยากเหรออยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ ก็ป่าโน้ตอ่ะ
แต่ว่าใครก็คือป๋าบอกว่าร้านนี้อร่อย
ป๋าโน้ตแนะนำเหรอ
ปาโนตเหรอครับ
ใช่ใช่
อืม
เพราะนั้นสั่งมาเผื่อป๋ากับครูด้วย เขาบอกอร่อยเออก็ใช้ได้เนาะ เป็นที่เพิ่งยำยากอยู่วันไหนที่เจไม่ได้เอาอาหารมา
ไม่แต่มันก็อร่อยจริงอ่ะแต่ว่าแค่มัน
อืม
พอ ซื้อกลับบ้านอย่างเงี้ยมันก็ มันเย็น
ซื้อกลับบ้านไม่เหมือนทานที่ร้าน
ใช่มันเย็นมันเย็นกินก๋วยเตี๋ยว
ของพวกนี้มันต้องทานที่ร้าน
ใช่
เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวพอมันเย็นนั่น
อืม
ไม่วะหวัง
ไม่วะเนาะ
ไม่ว่า
พูดเหมือนแม่เลยไม่วะ
ภาษาอะไรอะแม่แปลว่าอะไร
มันก็คือแบบว่ามันไม่โล่งมันไม่โปร่งอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่วะอืม
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
บ้านมึงแหละไม่วะเนี่ยไอ้เบล มีตับด้วยนะ
อ่ะ
แกดูดีๆอาจจะมีแตกหมูด้วยก็ได้นะหนูว่า
อืม
ไหนแม่
มีตับ
แหลมเลยใช่ไหม
อืม
ของหมูก็โอเคอยู่หรอกกูกลัวเป็นของ ของคน
ของเขาทำเหรอ
ของคนไปซื้อ
หล่นใส่มา
แม่ก็คิดได้เนาะ
ว่าไป
เดี๋ยวลองลูกชิ้นหมูนี่เป็นไง อืมเอาอ้วน ถ้าไป ตลาดบางใหญ่
อืม
ไปกินลูกชิ้นไนโกนะลูกชิ้นน้ำใสไนโกนะ
อืม
หมูตุ๋นลูกชิ้นหมูอร่อย
ในตลาดเหรอ
อืมถามเขา
ไนโก
อืม
ชื่อเดียวโอเค ไปปล่อยปลาบ่อย
ลูกชิ้นเนื้ออร่อยสุด
น้องไม่กินเนื้อจ้ะ
แต่หนูไม่กินเนื้อจะมีหมูแล้วหมูตุ๋นนี่แบบโหละลายในลิ้นเลย
อืม อืม
อืม
มีที่นั่งไหม
อร่อย
มีที่นั่งไหม
มี โต๊ะนั่งร้านเขาจะอยู่หน้าคลินิกทันตกรรมอ่ะ
อืมอืมอืม
หน้าคลินิกฟัน
เพราะว่ามันไม่ใหญ่ตลาด
อืม
พระรามห้าน่ะเดินนิดเดียวก็ทั่วละ
อืม
บางใหญ่
บางใหญ่มึงไปพระรามห้ามึงไม่ได้แดกสิ
เออแล้วก็ไป ไปทำไมพระรามห้าวะ
นั่นนี่เจ๊ก็บอกว่าบางใหญ่บางใหญ่อยู่
เออ เออแล้วก็มึงก็ไปคิดถึงพระรามห้า
เออ
จะไปปล่อยปลาอีกแล้วเหรอ
ใจมันลอย
อืมอร่อย อันนี้หนูจะเติมแต่แม่ไม่ได้เติมอ่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะทุกคนจ้า
มาทานด้วยกัน
ขอบคุณนะขอบคุณพี่ฮายด้วยนะคะ
ยินดีค่ะเมื่อวานนี้กินแกงไก่ก็โอ้โห
แซ่บไหม
เผ็ดตูดกระดกเลย รสชาติมันเป็นนอกที่สุด มันต้องอย่างนี้มันหากินไม่ได้นะในกรุงเทพอ่ะ
อืมขอบคุณจ้า
แก เขาดีจริงได้กินยันพี่